บาทแรกเดี๋ยวไม่จำเป็น
ปาดตัว โอ้
อีกบาทหนึงทำนี่
ไล่เอาย้อนมองกันดีครับนั่น ปาดปลามันเขาฟัง
โล
ปลาตะเพียนนี่เอาไปหนึ่งจังแซ่บ
แล้วว่าซ้ำสิตึกให้มือหยังไล่เอาดีกว่า
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุคนครับมื้อนี้มาอยู่กับผมครับทิดไก่ครับผม ช่องอีสานทุ่งกุลาครับพี่น้องมื้อนี้ครับ สิพาพี่พน้องครับผมมาเบิ่ง บรรยากาศครับผมลงหนองสาใหญ่ครับ ลงมื้อนี้300แพครับพี่น้องแพละพันครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก่อนสิไปรับชมคลิปนี้ครับผมขอฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ โอ้นครับพี่น้องแพ้สุดหูสุดตาเลยครับผม นี่ครับพี่น้องกำลังเตรียมตัวครับผม กำลังสิปล่อยให้ วานครับ เอาแล้วครับพี่น้องวานแล้วครับผม
มาเลยนะครับเพราะว่าเป็นพ่อแล้วท่านให้เมื่อมาเสือนะครับ ขอให้พี่น้องไปช่วยทำงานด้วยคนนะครับ
บาทแรก
เอาไปวานอีกทั้งนั้น อันว่านมันกระติก ท่านมีแหตัวเอามักไปเลยมักไปเลยเจ้าอย่าพาไปเอามันขึ้นมาไปว่านพุ่นอีกกัน
เห็นไหมมาเห็นนี่มา อ้าวเห็นกันได้กี่หรอ
อย่าเฝ้าห้าว
ครับสำหรับแหนะครับแหให้ใส่คนละสองผืนนะครับสองผืนเพื่อถือว่าเป็นการว่านทับแหกันนะครับสองผืนก็พอดีแล้วล่ะครับ รักษากติกานะครับพี่น้องทุกคนการแหกติกาน้องหันดูกันทุกคนนะครับ
โอ้ปลา รู้สึกว่าปลาสิหลายอยู่ครับพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ๆบ่อนอยู่นี่แต่ว่างันนี่ เอาแล้วครับพี่น้องพระเจ้าสิหาขึ้นมาให้เบิ่งแล้วครับผมสิมีปลาบ่มีปลานะครับ โอ้โหตอนนี้คือวันของนกเจ้าบ่ที่นี่
อ้วนตาย
<laughs> วันนี้ก็ต้องต้นไม้มัน
โอ้ตัวนี้
โอ้ตัวปลานิ่นแม่
มึงบาทแรกบาทแรก
ผู้น่ะไฟบุ่มๆอยู่ของเราอ่ะ ป้าดตัว มันมีแตะไม้ติโอ้
บาทแรกเดี๋ยวไม่จำเป็น
ป้าดตัว โอ้ ป้าดมีตัวใหญ่ๆเนี่ย
โอ้พอขายแล้วผืน500ขายผืนละ2,000
<laughs> ยี่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องปลานิ่นตัวอ้วนๆครับ
ตอบแล้ว
วางแหลงเลย วางแหลงเลย วางลงข้างนอกเลยแหน่ะ เออ ไล่ออกทีละตัวมัน
เอามาทางเลยครับเอามาทางเพื่อที่รับรางวัล
โอ้
1,000 700 500 นะครับสามรางวัลครับ
บรรยากาศครับผมเป็นตะมวนครับพี่น้อง 300แพร่ครับพี่น้อง ทึ่งอยู่ฟังอีกครับผม โอ้ปลาโดดทนทานทนทานอยู่พี่น้อง เอ้า มันคือบ่ถือก มันถือกไม่ติ นี่ก็ปวดตันแล้วอยู่ครับพี่น้อง
แหสองผืนหมดแล้ว
โอ้ย มึง กดพื้นเด็กออกยังไงกันน่ะ
มาเบิ่งบรรยากาศต่างพี่ครับพี่น้องโอ้
พูดนะเท่าข้างๆไงไม่ได้ตัวง่ายเลย
หนองใหญ่ครับหนองนี่
อ้าวหมดก่อน
ได้บ่ครับ
แต่แม่ตัวนึงมันฆ่าไม่ ตัวใหญ่กับปลาใหญ่เด้อ เฮ้ยเขาแถวพื้นยังมาเจอคุณอ่ะ ยังพื้นน่ะ เดียวเดียวเลยบาทละ500
ลงบรรยากาศฟังทั้งนี้ครับพี่น้อง
ตังเนี่ย
โอ้บรรยากาศเป็นตะมวนครับพี่น้อง จังได้ก็ ฝากติดตามได้เด้อครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับผม
กองไว้มันอย่าไปกองที่หงา
ของเธอ
กูว่าถึงว่ากูไอ้เพราะอันนี้มัน
ไล่เอาไปนี่ในป่านี่
มันกำลังไล่อยู่
ตะโกนอยู่ในป่านี่ตัว
ปลาอยู่ในฟังนี่กูว่าใส่ละผู้ใดบักคำนึงอยู่ใส่มัน กุ้งนะ
กุ้งมันปล่อยดิอยู่น้องนี่
ปล่อยเพิ่นเราได้ทุกหมู่บ้านด้วยล่ะ
มีปลานิ่นตัวเดียวเนี่ย
จริงเราเจ้าว่าหนาเอาอันนี้เอาลงไป
ฮะ พวกเราเขาไงขึ้น
ก็ต้องมาลงแหงกันว่ามาเอาพัน
โอ้
โอ้ในบ้านเรายังกินอยู่แบบนี้
โอ้ย เนี่ยเดี๋ยวเผาบ่ดีกันว่าเดี๋ยวมันถึงอยู่เพิ่งมัน อีกบาทนึงทำนี่
ไล่เอาย้อนมองกันดิครับนั่น ปลามันเขาฟัง ปลาตะเพียนนี่เอาไปหนึ่งจังแซ่บ
แล้วว่าซ้ำสิตึกให้มือหยังไล่เอาดีกว่า
ว่าได้หลายบ่แม่นเด้อบาทเดียวเพียง
ปลา ยังอีกพื้นหนึ่ง
ยกขึ้นยกขึ้นท้ายปื๊ดบัดนี้นะ
คือถือหลายแต่
เพิ่นอันไล่เอาอยู่ฟังนี่
เนี่ย
ของแมนน่ะ
คือ
ที่หมอนั่นไล่มาคั่นติ
โอ้
เลยไปเอาสั่งแจ้งเขามันก็หนาเป็นจังได เป็นยังปานใด
บ่ซ้ำปี
เด้
นั่นนี่ก็บ่ขาดทุนแท้ล่ะ
โอ้ย มันสิซ้ำจังไหนปีนี้มันลงปลาตา
บ่อยู่นี่เพิ่นไล่เอาเหรอทีนี้
อะไรมันเขามาไม่คือเก่าเหรอ
แต่ซาเล้งมันไป
พื้นซะเลย
ไปมาอยู่นี่ล่ะ
ฮะ ว่าเบิ่งซื่อ ไม่ลองเบิ่งซะแล้วนี่
สิได้ยังบ่พอ
เส้นแหเลยนี่
บ่พอ100โลเนาะ
เออ
ถึง20โล โอ้20จังได๋ปาน
20
เนี่ย
ดอกมัน30กิโล
โลละ60โลก็600
โอ้ยว่างไว้ก่อนเนี่ยกล้องกันฝากไว้ยังหวนไว้ก่อน
มากล้องมา
เอามาเรียบร้อยยก เอาดึง
แต่ได้ทุนขึ้นป่ะ
โอ้ย
ได้ห่วยบ่ได้ยังไง
เอาละครับพี่น้องคลิปนี้นะครับผมขอฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้นะครับผม จะได้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผม สำหรับวันนี้ครับผมติดไก่ครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เฮ้ยบังได้สำนี้ปะ
พ่อๆกันนี่ละไม่ใช่ผม